เรียวน้ำขึ้นแหงขนาดเลยตอนนี้ใส่หมวกกันน็อกยันป่าเต้นไส้ะใส่หมวกกันน็อกยัน <laughs> ป่าเต้นไส้ใ่ใช่เยอตัวบน,<อ>นอ่ะมองเอันหนึ่งสองสามมาัเองนสามขาวปลาขึา้ฮึดฮึด โบหมานเลยโอ้ต oh! ึงๆแม่ค oh! ่อยจะได้ฮะนี่มาตะบานเดย์ตหมืนโลกพูดนะสบายดีทุกคนเนาะวันนี้มาอยู่กับซองเปเลวิธีกาเนาะวันนี้เราก็ับยู่ที่ห้วยนะสิมาตึกกระดุง บ่าขึ้นเนาะบ่าขึ้นเห้ยเดี๋ยวเบิ่งเลยเนาะว่ามันีีสีมีคนได้ป่าใหญ่บป่เนาะเบิ่งเลยนีเนากคนนัดตึกสะดุ้งเนาะจะมีคนมาอะไรเลยน้ำขึ้นยี่เข้มทางเลย คนเรกคนเขาไปดูนะอธิบายพนเมป่าข้อป่าเก่งทำก็าไปเล็กตเลยค่องมืครงมืเคงมือสองโลเครึ่งเลยครงมืนไอ้นพูดชี้กล้องแห่ก็มีมีกล้องแหหมู่ป่านไปซื้อป่านผมคนหลยนะมีนี่นในน้อยน่ะบมีคนได้ป่าแง่อยู่อ่ะ เนาะถามอะไรกันเนาะโอ้แต่จะสอนเราเลยนะกลิ่ลน,าาน,นไม่ลงเอาไอ้ามามาท่าซื้อเอาเด็กแม่ตู้ได้อยู่อ่ะได้ดูกระตุกอย่ะโอ้เอาป่าเอียงอันนี้ ปลาเข็มปลาขาวปลามีเบิรทุกปลาคานกปนิชกงได้หลายคุณคุณใสีสอาหารือกระซองกระดาษปูปกบางทีเรานังหมดเนี่ยเหรดือนคุณลกระาเอาเปลาคุณคุณสักน่ายเนี่ยนี่วะโอใส่หมวกกันนกยันป่าเต้นใส่วะแล้วเขาใส่หมวกกันนกฟ้าาสันุยัดยันป่าเต้นใสส่สนี่วอ้คุณคุณอะ ขายไปแล้วขายแล้วขายเป็นโลอะขายโลเท่าไหโลหนึ่งสาวพันค่ะคือโควิดเดยโลสองพันเนาะมาจะดึกเพ่นเจ้าเนี่ขายวิหาเงินยามาแต่จังมงเจ้าน่ะมาวานนี้มาว่นนี้มาแต่บ้านเดย์มาแตหลงโลงโลพน่ะน้ำขึ้น ลงยูทูบดิซิเงหรือว่าน้ำขึ้นแหงขนาดเลยตอนนี้ย่างข้ามเลยก็ได้วะเน,นี้ยไหลแหงได้ย่างข้ามได้ได้เนาะตึกสะดุงลัดเอาฝาขึ้นนะมันมีก้องแหงก็มีเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการตึกสะดุงนะตึกกระดุงนะหลายตัวเนาะเป็นบอกว่าลัด มาได้ส่งสำมือแล้ววนะท่นน้ำไหลแห้งแล้วน,ะน้ำขึ้นน้ำดแดงๆแล้วฝนตกหนักฝนตกหนักไยส่วนใหญ่ก็จะเป็นประชาชนอเม้งออมแอมเหี่ยวนี้เนาะหาปลาไปขายแล้ววนะรูสองห้าพันปลาธรรมชาตนะินี่เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาขาวปลาขาวปลาขึ้น โอ้ปลาปลาอน่าจะเป็นปลาเข่งนะตัวนี้ซูนไปอันนี้เจ้าของไปอยู่เนาะสงสัยสคีบีเยว คงแหงอันน uh, uh, um, okay, ี oh, ้อ uh ัน huh. นี้คงแหงเนาะน้ำไหลบางแหงน้ำขึ้นเนาะน้ำขึ้นนี่เจ้าผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อได้เลยเนาะว่านนี่มีซิงค์ฮับตัวโลนี่จะนี่โอ้สองโลครึ่งสองโลครึ่งเราประมาณห้าหกสิบพันเราโลหนึ่งสองห้าพัน ก็น่ะขี่รถลงมาทางเลยก็มาตึกได้เลยตัวนี้ฮึดฮึดฮึดโอ้หมานเลยโอ้ตึงๆแม่ไข่ใช่ไหมฮะรูปป่านั่นเนาะรูปานัยน้อยเนาะ โอ้ตุยจุยเลยเนาะแม่ไข่ไข่เต็มพองไข่เต็มสองบุปเพยให้มันไปไข่ก่อนนะบุปเพยไปไข่ก่อนที่ป่คือป่านั่นเนาะป่าที่ขึ้นไข่ก็บ่มันไข่เนาะเป่าที่ขึ้นไข่ก็ไม่ไข่เอาก่อนไปป่าที่ขึ้นไข่ก็ไว้กินก่อนขายอีวันนี้ก็ได้ยจำหน่ายปะโลสองห้าแหนมี่ก็ขาวน้อยนะ เรงแล้วมาสามมือแล้วเหรอตามบะก้อตามบุกข้อกัดอดึนก็ไม่กินเลยวยิบฮึดฮึดฮึดโอ้จุกถุกบาทเนาะตอนแรงเราบุญคนอยู่เล้มเหรอโอ้ยจุกถำคุมันหล่อนจนเต็มว่ะโอ้ยยุดยุดจนเต็มเนาะยดจนถ้ำไปส แจ้งพคนแล้วจนแจ้งเมื่อนะผัวเมียมาเปลี่ยนมีคนมาเปลี่ยนอีกเนาะให้เมียมาเฮ็ดกินแล้วผัวมาเปลี่ยน <c oughs> เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งเัินคงเหี่ยครับเดี๋บ,บ,บ <c oughs> ื้องนินเ้องนงินจะคงเหี่ยบื้องนงินจะคงเหี่ยเลยตะเบยยิ้มไปเลยได้ล่าสลายอ้อเาเงินได้เป็นล้านเ <c oughs> <c oughs> ดีเ๋ยวได้ป่าใหญ่ที่จริงดนล้านเปล่ฮะคนกัน ปลาน้ยขายโูส <si ิบพันยามันเนาบูมันได้หลายตัวใหญ่อลไขายเน่าิประเดโอ้ไซไทยไซไทยคำคำเน่าโบบีโบได้ตัดมือมือสี่คำสี่คำอ้คงแหกได้หลายเนาะเก็บยอโอยเฉานนั้นว่าตะบอลเดียวมี่นหน้ากระดิ่งเปน่ลูกเลย เก็บจนเบาไว้สองคนเก็บยำคืนี่ปลาไหลเฮ้ยขึ okay, ้นมาอีกโอ้โหสองรอบแล้วบ่ได้เนี่ยโอเคเล็บปะไงวะ

ทุมูทมกับเมือด้วเล่่ยนผมไปยุ่งากมันบดได้อบโอ้คงเห็นตบจะได้เด้อไปก็ไปบังคงเหงาทีนาะคงเหงคงเหงดึงเอาดึงขึ้นมาเลยได้ลายบ่เจ๊ได้นะกะดงมันน้อยเราไม่ได้ทอเพ่นโหลายะตนนี้เดี๋ฮอโลเลย mà mưa lại đấy dí vào nhảy ô vào là... <laughs> nhảy vâng cái vừa nóc thì xào hè mà. À, oh, khăn... Khăn lên mà mong sẽ này à một đi lên súp ô hẳn ổn hết rồi đây nó tổ một nừng... tổ nồi <laughs> กรงแหเนาะรัดเอาป,าปาลาขึ้นตึกสะดุงเอาปลาขึ้นคือกันเนาะเดี๋ยวเบิ้ลกองแห่บ้านึงฮึดเห็ดเห็ดจะมีเนาะได้น้ำเด้อสองตัว <c oughs> สะดุงเต็มเลยเนาะอุ้ยบมดทันปากก็หาว เห็นวะเนีเห็นวะเอ้บ่เข้าจะมดกลายไปคันนั้นล้วยกเลยคันนั้นนะฟันใหญ่ไปดูถือกี่นอเบกงานนี่้องแหงอันนึงสองสามจ่า รถกระแล่นนี่เนาะอยู่ทางเขียงทางแล้ววันนี้ก็ยุ่งกับซองไปเล่วิธีการเนาะวันนี้ก็บบูมียังไงเนาะมาแว่บิึงคนประชาชนลัดขบไปขึ้นเนาะอยู่แคมทางอยู่แคมห้วยเนาะเดี่ยวทาง450ปีเนาะตอนนี้ก็มีคนตึกสะดุงคงแหงเนาะ ก็หลายเจ็บอยู่เนาะนี่แหละจบเพียงี้แค่นี้เนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร b ์เพื่อเป็นกำลังใจห้ขราพเจ้าเนาะที่สำคัญกดกระดิ่งอย่องเด็ดเลยจ้าขอบใจ๊ายบายไปก่อน